รถกระบะตอนเดียวสภาพสวยขับดีมากๆ ขนของได้เยอะมากๆ ทนทานสุดๆเลยนะคะ Toyota Hilux Revo ตอนเดียว เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 เกียร์ธรรมดาปี 2015 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจะเต็มได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ 6,000 บาท ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คุ้มค่ะ น่าใช้ แถมตู้สูงมูลค่า 20,000 บาท สูง 2 เมตร 10 ให้ฟรีๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ ขนของได้เยอะแล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ ตอนเดียวเครื่องยนต์ดีเซลหายากสุดๆเลยนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ส่งแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ Toyota Hilux Revo ค่ะคันนี้ น่าใช้ค่ะ แถมตู้สูงนะคะ2เมตร 10 มูลค่า 20,000 บาทให้ฟรีๆเลยนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ airbag คู่ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ได้เกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ แอร์เย็นขับดีสภาพสวยค่ะ ทนทานสุดๆเลยนะคะได้เครื่องยนต์ดีเซล รถกระบะขนของเครื่องยนต์ดีเซลที่ทนสุดๆเลยค่ะ แถมตู้สูงอีกต่างหากขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ดีเซลเอาไว้ขนของนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID เมียไซนำหน้า SIAMP 10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีคุ้มค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มอีกต่างหากนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะคะ ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะคะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ